คุณผู้ชมคะขยับไปที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่ทางผู้บริหาร MONONEXT และก็นักแสดงของ MONO29 ร่วมส่งมอบบราและชุดชั้นในเก่าที่ไม่ใช้แล้วให้กับซาบีน่าเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีลดมลพิษและเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ผู้บริหารบริษัท MONONEXT จำกัดมหาชนนำโดยคุณธัญญาวชิรบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการคุณปิติฤดีสิริสัมพันธ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับดูแลและสื่อสารองค์กรพร้อมด้วยนักแสดงในสังกัดช่อง MONO29 ร่วมส่งมอบชุดชั้นในเก่าเสื่อมสภาพจำนวน 1,312 ชิ้นที่ได้รับบริจาคจากพนักงาน MONONEXT จากกิจกรรมแยกแลกของชั้นในเก่าเราขอส่งต่อให้กับบริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชนในโครงการ New Life Bra Cycle โละบราเก่าไปเป็นพลังงานสะอาดซึ่งได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีไม่ก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป
ทางเราก็มีโครงการแยกแคร์โลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลิงก์กันพอดี
ค่ะ
ก็ยินดีด้วยเพื่อสาธารณชนนะคะก็มา
ค่ะ
ช่วยสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ขอบคุณทางซาบีน่ามากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากโครงการ New Life Bra Cycle ไว้ด้วยนะคะก็เป็นโครงการดีๆนะคะจากซาบีน่าที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ชุดชั้นในกางเกงในนะคะเสื้อทับหรือว่าแม้แต่บ็อกเซอร์ผู้ชายชุดว่ายน้ำอะไรต่างๆค่ะก็คือเสื้อในที่รู้สึกว่ามันเสื่อมสภาพแล้วหรือว่าเป็นเสื้อในที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้ว
ใช่มาเป็นประโยชน์นะคะ
ก็ ใช่ค่ะสามารถนำมาโละได้กับทางซาบีน่านะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถบริจาคชุดชั้นในเก่าทั้งหญิงและชายผ่านกล่องรับบริจาคณ ซาบีน่าช็อปรวมถึงเคาน์เตอร์ซาบีน่าในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ